โอ้ยนี่พี่น้อง ปลาไหม โอ้ยพุ่นพี่น้อง โอ้ เบิ่งแหนี่พี่น้อง
แหนี่แม่เต็มเท่าอาญะเลย
โอ้ยตัวงามพี่น้องปลาครับ โอ้นี่พี่น้อง
ให้เอาปลานิดนะปลานิดให้เวหนามาหากล้อง
นี่ครับผม เต็มแหพี่น้อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เป็นวันที่7ธันวาคมครับพี่น้อง63ครับผมตามที่ได้บอก FC ไว้ว่าสิพามาชมลงแหจับปลาครับพี่น้อง
อยู่ตรงนั้นแหละ
มื้อนี้เฮาก็อยู่กันที่บ้านพะคือ ตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง เมื่อวานนี้เฮาไปชมโอ้ชิงเงินรางวัลกัน 7,000 บาทพี่น้องอย่างสนุกสนานเลยครับ แต่มื้อนี้ก็สิพามาชมบ่อหารคือเก่าครับพี่น้อง เที่ยแรกจองกันไว้ ครับเอา30กว่าคนพี่น้อง32คน คนละ 1,200 บาทครับผมแต่ว่ามื้อนี้คนมาบ่ครบพี่น้อง <coughs> เลยบัตรก็สิจากกลาย จาก 1,200 นะครับก็สิกลายเป็น 1,600 บาทครับพี่น้อง 1,600 บาท มีแค่16คนครับพี่น้องลงคือเก่าครับ <laughs> มี16คนกับลง16คนแหละครับแต่ว่าราคาบัตรก็เพิ่มขึ้นครับเป็น 1,600 บาทพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมก่อนที่สิไปรับชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผม ก็ จับจองพื้นที่กันเรียบร้อยครับพี่น้อง16คนครับผม16หรือ15คนนี่แหละพี่น้อง2 4 6 8 10 12 14เหลือ15คนพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นบัตร1,640 บาทครับผมนี่ เพราะว่า15คน 1,640 บาทครับ เทียแรกลงไว้16คนพี่น้อง ฮะ สิได้เวลาแล้วพี่น้อง รออีกนิดนึงครับผม บ่เกินนาทีหนึ่งครับ1 2 3ไปครับผม เอานี่พี่น้อง15คนเอาแขนๆครับ โอ้จากห่างอยู่พี่น้อง15คนเอาแขนๆบัตรละ1,640 บาทพี่น้องเอา มีเท่าใดก็ลงครับผม จากเป็นอาชีพของเซียนแหครับนี่พี่น้อง หว่านแหแรกเรียบร้อยครับผม แล้วก็ สีหว่านแหที่สองก่อนพี่น้องจังสีห้าวพี่น้อง เอามาลุ้นกันครับว่าแหใด สีห้าวก่อนแต่ว่านี่เพิ่งสีหว่านแหที่สองพี่น้องเอานี่ แหคนละ2ผืนพี่น้องนี่ครับ เอา <laughs> นี่ฮะ โอ้เสียงลมพี่น้อง เฮ้ย ยังเฮ้ยอุ่นพี่น้องเอา โอ้ตะเพียนพี่น้อง เฮ้ยปุ่นพี่น้อง โอ้ปลานิลตัวงามพี่น้อง ครับเสียนจากเมื่อวานก็กวดรางวัลที่2พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี่ไปชิงเงินรางวัลอยู่บ่อสมบัติฟาร์มพี่น้องรางวัลที่2ครับเสียนจาก โอ้ตะเพียนตัวงามพี่น้อง ตัว
ตัวใหญ่ๆปลานี่เต่าทอดปลาสามปลา
เพียนตัวงามครับผมโอ้ เบิ่งแหนี่พี่น้อง
แหนี่แม่เต็มเท่าอาญะเลย
อุ้ยตัวงามพี่น้องปลาครับ
1,600
ปลาตัวงามพี่น้อง งามงามงาม โอ้นี่ไปยังนี่ <laughs> เจอไม่เต็มเต็มพี่น้อง เออนี่พี่น้องเอา ปลาสุดยอดดีเลยพี่น้อง ปลาตัวงามพี่น้องตัวงามครับ พี่น้อง ปลานิลตัวงามครับ
ปลาเต้น ว่าน่ะโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้ได้ไหม
พุ่นแม่เราได้ปลานิ่นใหญ่พุ่นเฮาพุ่น
มีหยดเนี่ยดะปลาได้หลายอยู่
พุ่นน่ะขนาดเราติดไม้พุ่นน่ะ
แต่ว่าดังแฮ ติดไหม
ติดไม้ยังได้ปลาบักหลายนึงพุ่นน่ะ
ปลาเซเว่นเอ้ย
แม่บ่ขายแม่แต่
เออ ปลานิลครับ
เอาเขาให้เพิ่นมันครบหมดตัวเนาะ
พี่น้องเมืองแฮนี่ครับผม
มีแต่ไม้ มีแต่ไม้ว่าท่านพุ่นน่ะ
โอ้
พี่บอยพี่บอยโชว์กล้องก่อนพี่บอย บอย
ทางนี้ทางนี้
ยกโชว์นะ
นี่พี่น้องโอเคครับผม โอ้ เมืองแฮนี่พี่น้อง โอ้ปลานิลพี่น้อง หมดยังกันโอ้ แดงมากสิวะ
มานั่งนี่จะไป
ฮะมึงแฮนี่พี่น้อง มึงแฮนี่พี่น้อง โอ้ แฮนี่พี่น้อง
โอ้งมเอาก็ได้ตัวปลานี่ บ่แม่น ลงมาก็เจอปลาเลยนะ
โอ้มึงเห็นนี่พี่น้อง เอาอีกแล้วครับโอ้เซียนบอย เมื่อกี้ก็เต็มแหอะยะพี่น้อง
ยังก็ดีได้เนาะ
<laughs>
ไม่เป็น
มีแต่ไม้มีแต่ไม้มีแต่ไม้กันตัว
นี่พี่น้องปลานิลตัวงามพี่น้อง ปลาตะเพียนตัวงามอีหลีพี่น้อง สวรรค์โตปลาตะเพียนพี่น้องครับ สวรรค์ปลาตะเพียนครับ <coughs> เบิ่งฟังนี่ย้ำครับพี่น้อง รุ่นแฮนี่พี่น้อง เป็นไงครับ โอ้นี่ ปลานิลพี่น้อง ปลามันตื่นปลามันอาจจะเข้าฟังแล้วพี่น้อง ครับ นี่ละไอ้พวกปลาตะเพียนมันสิมาอยู่น้ำจังซี่พี่น้อง อยู่น้ำไม้น้ำหญ้าจังซี่ ถ้ามันได้ตื่นแล้วพี่น้อง นี่เพราะว่า คนบ่เต็มหนองครับส่วนมากเพิ่นสิอยู่ตรงกลาง นี่ปลาตรงกลางตื่นแล้ว เดี๋ยว <coughs> ปลาสิมาอยู่ขอบพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้อง ปลาไหม เบิ่งแฮนี่พี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง ปลานิลตัวงามครับผม ติดไหมพี่น้อง โอ้นี่พี่น้อง <laughs> ปลดบนทันแล้วอยู่ครับเมื่อกี้ถือบักลายครับอย่างนี้ อ่ะแก ปลดปลากันสุภูสุคนครับพี่น้อง ปลานิลปลาตะเพียนโตงามอยู่ครับผม เพราะว่า <laughs> พี่น้องเบิ่งแฮนี่ครับผม ครับ โอ้นี่พี่น้องปลานิลตัวงามครับผม อ้วนดีเลยครับ ตัวละ6-7 ขีดเลยพี่น้องรุ่นนี้ คน เนี่ยนี่ต้นรถปลดทันแล้วอยู่พี่น้องนี่
ติดคนนี้ครับเดี๋ยวเฮียคือนั่นคุณก็
ของเส้นจักรพี่น้อง ครับผม
เอาผู้ใดบ่ฟังไทยเจ้าของก็บอกให้เด้อ เดี๋ยวจะเมาเนี่ยมาสั่นใครอยู่ดิ เดี๋ยวเมาข้างหลังไอ้เด้อมาเด้อ
ปลาเซเว่นได้ปลาเดียวเนี่ยมันจะได้กี่ปลา
ไปแหนี่พี่น้องโอ้ปลานิลครับผม โอ้ นี่ครับ เนี่ยนอนอีหลีพี่น้อง เนี่ยนี่ สั่นลงกระมังเลยพี่น้อง อ๋อเป็นแหนี่ครับผม <laughs> ไม่ก็อยากหลายอยู่พี่น้องขนาดเพิ่นเอาขึ้นหลายแล้วเด้นี่ เบิ่งแหนี่ก่อน ปลานิลครับผม โอ้โหนี่
ว่าแหมานี่ แหพ่อมานี่ ว่า
นี่พี่น้อง
ตัวขายแหว่าเอาไหม แหมันติดนะ แหมันติด เฮ้ย พาสปอร์ตรอบหน้าตีพ่อผ่านแล้ว เนี่ยยึดแท้
<laughs> โอ้นี่พี่น้อง ผ่านไป10 นาทีแหนี่ของก็ปลดแล้วพี่น้อง นี่ครับมา
ไล่ปลาเขาเงี้ย หัวที่หาบ่สวมได้แค่3 หัว
ง่ายก็ง่ายใส่กันซะสิ
แม่น
แหนี่พี่น้อง
เอาเลย
โยนหมอ
ลบได้เลยตะกล้อง
เอาเลยครับผมนี่ <laughs> ตรงงุ้มโมพี่น้อง ปลาเขาฟังแล้วครับ
ปลาเข้าฝั่งปลาเข้าฝั่ง
ต่อ
เอาออกก่อน
ไหล
จะกระโดดลงน้ำไปหาพ่อ
หยิบเอาถุงมือแล้วไปบ้างไปใส่เนาะหามนี่
พี่น้องไว้แค่นี้ครับผม
หมอหลายหลาย
โอ้นี่พี่น้อง โอ้นี่ครับผม นี่ครับผม ครับผม ครับ เฮ้ โอ้พี่น้องทางพุ่นมาสั่นไป โอ้นี่พี่น้อง
เอาปลาดิดนะปลาดิดไอ้วันหนามาหากว้าง
นี่ครับผม เต็มเหียพี่น้อง
เอาไปไม่ได้ควาดได้กล้องเลยเนี่ย
<laughs>
เกียร์ของแท้
เนี่ย <laughs> เกียร์พี่น้องเกียร์นี่ครับ สนใจเกียร์ติดต่อได้ครับนี่ครับ มาลงเหียพร้อมขายเกียร์พร้อมครับพี่น้อง นี่ปลาเต็มเหียเลยครับผม โอ้
มายังปลา
ย้อนเสียง
หัวค่อยข้าเหียถึงก็ยังคักเนี่ยเถอะเนี่ย ปลาตะเพียนตกก็น้อยน่ะ
อย่างพี่น้องเหนียว อย่างพี่น้องเต็มเหียอันเนี้ยพี่น้อง
ก็ถือเขาถึงเนี่ยพื้นไม้วัดเลย
เอามีดมาปาดเอาตะลูกพี่น้อง
เดี๋ยว หาที่ออกเบิดกันจังวัน เราจะฟ้าวันอีกเอาออกแปลนกัน
โอ้ปลาตะเพียนตัวงามพี่น้องเบิ่งครับ ผสมเบิ่งเด้เนาะพี่น้อง
ได้หลายก็มูได้หลายเกียร์
อย่างนี้
เพิ่นมาให้กำลังใจผัวเพิ่นเพิ่นเลยบ่กล้าไปขายของ
ไม่ขายไอติม
เนี่ยมึงมาเนี่ยเอากำกับเลยเพื่อ
นี่ครับพี่น้อง
ไม่เดี๋ยวเผาทิ่มเนี่ย
โอ้นี่พี่น้อง นี่เอาฟังมันเขาฟังปลาพี่น้อง ตะเพียนตัวใหญ่กว่าปลานิลอีกครับผมนี่ครับ2 4 6ตัวเลยพี่น้องแหนี่ โอ้ เพิ่งแหบุญพี่น้อง ไม่เต็มเพียเลยครับ โอ้มันเรียงไรกัดอื้อ คุณพี่น้องเนาะ โอ้เอาดีขนาดพี่น้องมองกัน เอาดีครับ โอ้พวกนี้ปลานิลถึงดีพี่น้องไม่กระไร <laughs> กี่ได้มาเป็นต้นครับผม <laughs> เอารุ่นครับพี่น้อง ปลานิลตัวงามพี่น้อง เป็นตัวงาม <laughs> โอ้ <laughs> โอ้นี่พี่น้องเอา
ลงยังอยู่มันหนาว
<laughs>
นี่หน่อยไปใส่หรอ
โอ้ นี่พี่น้อง <laughs> มีรถกองเชียร์เลยนี่ครับพี่น้อง นี่ เจ้าของบ่อแล้วเป็นหมอลำพี่น้อง แล้วสิเอามาตีกลองร้องเพลงครับผม นี่ครับ ตัวงามครับผม โอ้ลมแห้งพี่น้อง นี่ครับกับผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแหละพี่น้องครับ ผ่านไปชั่วโมงกว่าๆเนื่องจากหนองมันกว้างครับพี่น้อง เอาเส้นแหเพิ่นก็สิเอาหมดมือแล้วครับมื้อนี้เพิ่นก็สิเพราะว่า ปลามันยังหลายพี่น้องปลาเข้าฟังแล้วก็ ต้องตึกโดนจังหน่อยพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งครับมันจะห่างอยู่พี่น้อง เอาหมดมือแล้วครับปลานี่ <laughs> จังสิหมดครับผม ถือเรื่อยๆครับผม ครับผม <laughs> ครับ มีแต่รุ่นใหญ่พี่น้องปลานิลครับตัวงามพี่น้องมัน เอาหมดมือครับผม
ไปครับ ใต้กอไผ่
ว่า โอ้ยยศแล้วขอเบอร์เจ้าไว้เลย ไอยศ
แค่นี้พี่น้อง <laughs>
ก็ลงมันไม่ได้โดนเนาะให้เอาปลาให้แม่ไม่ติด
มันขึ้นบนติด ขึ้นบนเตียง
มันเถอะแต่มันถึงน้อย
ผมต้องบอกมาเจ้าว่าอยากอยู่ตรงนั้น มันป่ามันอยู่นั่นอยู่แล้วเพิ่นให้อาหาร
โอ้พี่น้อง เป็นยังนี่ครับ <laughs> เอ้ยแต่เพี้ยน เต็มแหเงี้ยพี่น้อง
ซุ่มนี่มากเขาบ่ฟังแล้วเขามัดมือซกเลยเนาะ เมื่อน้อง150,000เขายังสามารถเฮ็ดได้เหลือ50,000เนาะ
แม่น เจ้าเฮ็ดคักโพด
คำนั้นเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหลายปานนั้นมีแต่พวกหาน้องนี่บวกกินหลายซื่อๆมันเลยเป็นน้องราคาสูง
แม่น
เบิ่งพี่น้องแหเดียวนี่ อันนี้แหเดียวครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กับผ่านไป เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง ก็ถือเรื่อยๆครับผม ปลาอู้ปลาใส่งามพี่น้อง <laughs> ปลานิลก็ใส่งามปลาตะเพียนก็ใส่งามพี่น้อง หลักๆก็เป็นปลานิลปลาตะเพียนครับ ดูจากลักษณะแล้ว เนื่องจากคนบ่เต็มหนองพี่น้องปลาก็ยังสิบ่หมดง่ายครับพี่น้อง ต้องเอาพุ่นละจนฮอดบ่ายฮอดค่ำพุ่นละครับพี่น้อง เพราะว่า เส้นแหเพิ่นก็สิบ่ได้ขึ้นง่ายพี่น้อง บ่าวไก่สารคามอาจสิบ่ได้ถ่าย ผลงาน ให้พี่น้องเบิ่งครับผมเพราะว่าบ่าวไก่ต้อง ไปเฮ็ดงานต่อครับผม ต้องไปเฮ็ดงานต่อ ช่วงบ่ายครับ ก็สิได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แหละครับผม ต้องบอกว่านี่พี่น้อง พวกฟังพวกหยังนี่เพิ่นบ่ทันได้เอาเลยครับนี่ พวกฟังนี่ครับ ฟังนี่โอ้เส้นแหบ่ทันได้เอาอยู่พี่น้องนี่ปลามันเข้าฟังครับ คือ สิบ่ได้อยู่ถ่ายจนฮอดค่ำ เบิ่งผลงานพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้บ่าวไก่สารคามต้องไปเฮ็ดงานครับผมขึ้นเวรครับผม แต่ก็ถือเรื่อยๆอยู่พี่น้องก็2 ชั่วโมงแล้วครับ เป็นปลานิลหลักๆครับผม ก็สำหรับFC ที่มาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผม <laughs> นี่ครับก็กดติดตามรอเลยพี่น้องอาจจะมีคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งตลอดทั้งปีครับผม นี่ครับปี63ก็สิหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเริ่มต้นฤดูกาลปี64 ครับพี่น้อง
ว่ามีไม่หลายปานนี้ซื้อสู่ผู้เดียวก็ได้หรอก
<laughs> อันนี้พี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ